สวัสดีค่ะ จาก Bangkok Serene Waxing นะคะ วันนี้เราจะพาสาวๆมา ดูวิธีการแว็กซ์กำจัดจุดซ่อนเร้นด้วยตัวเองนะคะ น่าจะ คลิปนี้วิดีโอนี้เอาใจสาวๆที่ไม่กล้าให้ช่างแว็กซ์หรือว่าอยู่ไกลไม่สามไม่สะดวกที่จะมาที่ร้านได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อ้ออันดับแรกต้องบอกว่า ช่างแนะนำให้ใช้แว็กซ์แบบแว็กซ์แว็กซ์ร้อนแบบไม่ได้ใช้ผ้านะคะ กำจัดจุดไม่ว่าจะเป็นแว็กซ์รักแร้แว็กซ์จุดซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรเป็นแว็กซ์ร้อนแบบไม่ได้ใช้ผ้าค่ะเพราะว่าตัวแว็กซ์เขาจะไม่ดึงผิวออกมาเยอะเกินไปค่ะจะดึงแค่ผิวที่เสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นดึงขนซะมากกว่าแล้วก็การใช้งานทำได้ง่ายกว่าค่ะ ส่วนการเอ่อส่วนเรื่องอะไรนะ ตัวแว็กซ์เป็นอะไรเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแยกคลิปให้แล้วกันนะคะเพราะว่าพอพอเคยไลฟ์ไปแล้วแล้วปรากฏว่ามีลูกค้าที่ใช้ไม่เป็นจริงๆอ่ะสาวๆที่ใช้ไม่เป็นเลยก็ไม่ get เลยว่านึกว่ามันเป็นครีมแล้วก็ป้ายแล้วก็ดึงได้เลยอันนั้นไม่ใช่นะแบบอ่ะเอาให้ดูตัวอย่างคร่าวๆก่อน มันจะเป็นแบบนี้จะเป็นเม็ด เม็ดแบบนี้ค่ะ มันแล้วแต่แล้วแต่แบรนด์นะคะ ก็คือเป็นเม็ดแข็งๆอย่างเงี้ยแหละแล้วเราต้องใช้คู่กับหม้อแว็กเพิ่มอุณหภูมิเขาหน่อยหรือว่าถ้าแบบไม่มีใครไม่มีหม้อก็ใช้ไมโครเวฟได้แต่เดี๋ยวนี้หม้อแว็กจากจากที่จากจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ราคาไม่แพงสามร้อยสี่ร้อยมีมาละก็สามารถใช้ได้ อืม แล้วก็โอเค เราจะทีนี้ เอ่อการการแว็กซ์บราซิเลียนด้วยตัวเองนะคะช่างแนะนำว่าอันดับแรก หาห้องเงียบๆเอ้ยไม่ใช่เอาห้องห้องปิด ห้องที่ปิดสนิทหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าท่าที่ใช้ในการแว็กซ์มันแบบมันดูไม่โอเคอ่ะมันดูโป๊ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีกระจกนะคะกระจกแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแนะนำว่าควรแว็กซ์ตอนท้องว่างค่ะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราต้องเกร็งท้องหรืออาจจะต้องใช้หมอนรองตรงช่วงช่วงหลังเราหน่อยนะคะเอาหมอนรองหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบกว่าจะแว็กซ์เสร็จอะแล้วยิ่งเฉพาะคนที่แว็กซ์ไม่เป็นอะมันแว็กซ์นานเกร็งหน้าท้องเยอะมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ ทีนี้จะพูดถึงเรื่อง อ้ออีกละลืมอีกละท่าแว็กซ์จะเป็นท่าโยคะแบบ butterfly อะค่ะเป็นโยคะแบบ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย เออประมาณอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะภาพท่าผีเสื้อไป search ดูได้หรือว่าเข้าไปดูรูปใน ในเพจร้านได้นะคะเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้ค่ะเออเพราะว่าอันนี้แทรกรูปเข้าไปไม่เป็น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวหาให้ได้เลยเดี๋ยวนี้เลยขอโทษทีเดี๋ยวนะ ก็ ท่า butterfly ท่า butterfly อยู่ไหนเอ่ย อ่า โอเค butterfly pose ท่านี้ค่ะ แล้วเราก็นอน เอ้ยมัน อืม กางขาประมาณนี้นะ แล้วก็เอนหลังลงไป ใช้กระจกส่อง ทีนี้ ด้วยความที่ว่าแว็กซ์ให้ตัวเอง มันมองไม่ค่อยเห็น ช่างก็เลยจะมาไกด์ให้ฟังก่อน มา มา มาชี้ทางให้นิดนึงว่า แนวขนเป็นยังไง ทีนี้ แว็กซ์ที่ใช้ไปแล้วแต่แบรนด์อีกนะ ว่าจะป้ายสวนทาง ป้าย ป้ายตามแนวขน ดึงสวน ป้ายสวนขน แล้วดึงตามหรือว่ายังไง แต่ว่าถ้าเป็นของทางร้าน ขออนุญาตพูดถึงว่าเอาเป็นมาตรฐานของทางร้านแล้วกันนะคะ ก็คือเราจะป้ายตามแนวขน แล้วก็ดึงสวน การป้ายให้ป้ายมีความหนาตรง ตรง ตรง ตรงขอบแว็กอะค่ะ ให้มีความหนาพอสมควร เพื่อที่จะแบบดึงได้ง่าย อ่า ตอนป้ายกดผิวแน่น แล้วก็ป้าย แล้วพอแล้วจากนั้นก็สะกิด เวลาดึงให้ดึงสวนแล้วก็แนบผิวมากที่สุด แล้วก็ดึงเร็วนะคะ อย่า อย่าค่อยๆล้อออกนะ เพราะถ้าค่อยๆล้อออกทีละเส้นนะ เจ็บมากค่ะ เป็น เป็นอะไรที่ทรมานจริง ถ้าเกิดว่าแว็กซ์ไม่เป็น ทีนี้เราจะมาดู ในส่วนของขน ขนแบบแนวมาตรฐานนะคะ เอาอะไรลองดีให้เห็นชัด ขนแนวมาตรฐาน โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของสมมุติว่าช่างแบบแว็กตัวเองเนาะ แว็กตัวเองแล้วเรามอง มองตัวเอง อืม มองตัวเองลงไปปุ๊บ แล้วก็จะเห็นด้านนี้ โอ้ไม่ต้องใช้ตัวรองหรอกเนาะ ไม่ลองก็จะ อ่า หมอนแล้วกัน อืม โอเค อันนี้เราทำท่าเป็น butterfly แล้วใช่ไหมคะ ก็ นะ อันนี้เป็นแนวขนแบบมาตรฐาน <laughs> แนวขนมาตรฐานเห็นไหมเอ่ย โอเค ก็ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นช่วงหัวหนาวนะคะ อันนี้เป็นตรงช่วงร่องก้น ตรงนี้เป็นช่วงขาหนีบ ถ้าสาวๆคนไหนที่มีขนบริเวณขาเลยมาจนถึงขาหนีบนะคะ แนะนำให้แว็กซ์เริ่มสตาร์ตตั้งแต่ช่วงขาหนีบก่อน เพราะว่าตรงขาหนีบอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แล้วก็ตรงรอยพับตรงเนี้ย พยายามอย่าป้ายแว็ก เขาเรียกว่าอะไรอะ ป้ายฟื้บรวมไปเลยอะ อย่า อย่าทำแบบนั้นนะ เพราะว่าเวลาเราดึงอะ ขาหนีบด้านในอะ ด้าน ด้านนอกกับด้านในอะ เขาจะยืดไม่เท่ากัน พอยืดไม่เท่ากันแล้วเราดึงอะ มันจะเป็นแผล มัน มันจะดึงเอาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะ จะดึงเอาผิวออกเยอะจนเกินไปค่ะ อ่ะ มาดูแนวขนก่อน แนวขนจุดซ่อนเร้นจะเป็นตามนี้นะคะ ก็ช่วง ช่วงหัวหนาว ช่วงหัวหนาวจะเป็นช่วงที่เจ็บที่สุด ขน ขน แนวขนนะคะ เขาจะ ลงทิ่มลงมา ทิ่มลงมา ส่วนช่วง เอ่อ ร่องก้นก็จะขึ้น ขึ้น ขึ้น อันนี้เป็นแนวขนมาตรฐานค่ะ แนวขนมาตรฐานทั่วไป ถ้า จะมีแบบสาวๆที่แบบบางคนแนวขนไม่เหมือนคนอื่น ก็จะมีแบบนี้อีกก็คือขนทิ่มลงมาอย่างเดียวเลย แบบนี้จะแว็กง่ายก็คือแค่ป้ายลงดึงสวน กดผิวให้แน่น ดึงให้เร็ว แล้วก็ดึงให้แนบผิว ดึงสวนค่ะ โอเค ทีนี้สาวๆที่เคสแว็กยากค่ะ อันนี้แว็กยากมากสำถ้าถ้าถ้าแว็กเองอาจจะยาก ก็คือเดี๋ยวนะสักครู่นะ จะเป็นแนวขนที่สวนกันจากด้านใน จากข้างใน ปึ๊บ เนี่ยค่ะ จะมีขนตรงนี้คือเป็นแนวแนวมาตรฐานแล้วดันมีด้านในเป็นขนสวนขึ้นมาอีก สวนขึ้นมาอีก อันนี้อย่าป้ายรวมนะ ถ้าป้ายรวมอ่ะ แล้วเราดึงอ่ะ ผิวตรงนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียกแก้มเล็กกับแก้มใหญ่เนาะ จะได้แบบสุภาพหน่อย อันนี้แก้มใหญ่ อันนี้เป็นแก้มเล็กจะเป็นตรงตัวผิวบางนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราป้ายแล้วรวมกันนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นแผล จะเป็นแผล เออ มันจะกระชากแรง เป็นแผลทั้งแถบเลยอะค่ะ เวลาป้าย ให้ป้ายจากด้านนอกมา แล้วก็ ดึงค่อยๆดึง ป้ายข้างบนข้างบนพร้อมกันก็ได้ แล้วก็ค่อยดึง หรือว่าข้างล่างพร้อมกันก็ได้ แล้วค่อยดึง แต่ว่าถ้าชิดตรงเนี้ยพยายามป้ายแล้วก็ดึงเลย อย่าอย่าป้ายควบนะคะ เพราะถ้าเกิดป้ายควบอะมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อบางทีอะแว็กยังไม่เซ็ตตัว แล้วพอเราดึงตรงเนี้ยแล้วเราเจ็บใช่ไหมแล้วแบบดึงไม่ออกเงี้ยเราก็จะหุบขาพอหุบขาแล้วมันจะทำให้แบบแว็กมันแปะกันอะไรเงี้ย เออ แล้วก็จะทีเนี้ยก็แก้ไขยากเลยอะค่ะ อืม มาค่ะ นี่จะ มีการป้าย เอ้ย เดี๋ยวนะ งง อันนี้ประมาณนี้ ก็คือถ้าเป็นช่วง เราจะป้ายจากขาหนีบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นขา ต้นขาด้านนอกก่อน ป้ายลงมา ฟืบ แล้วก็ป้ายสองข้าง ฟืบ แล้วก็รอให้เซ็ตตัวนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า ตอนป้ายปุ๊บอะสะกิดผิว เอามือกดแน่นๆ แล้วก็สะกิดผิวขึ้น แล้วก็กด เออเขาพูดผิดเอาใหม่ ก็คือป้าย ป้ายปุ๊บ แล้วก็สะกิด สะกิดแว็กให้แบบปลายมันเปิดหน่อย แล้วก็มาป้ายตรงนี้ ฟืบ แล้วก็สะกิดให้ปลายเปิด แล้วทีนี้พอนับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็กด กดผิวตรงนี้ให้แน่น แล้วก็ดึงฟึดเลยอะค่ะ เออ แล้วก็สองข้าง อ่า ประมาณนี้ นี่ป้ายด้านบน ป้ายพอพอเราดึงตรงนี้ออกไปแล้วใช่ไหมคะ ขนด้านขนตรงนี้มันจะขึ้น ทีนี้เราก็คือต้องป้ายขึ้น ป้ายตามแนวขน สะกิดปุ๊บ ป้ายตามตามแนวขน สะกิดปุ๊บ แล้วก็ดึงลงมาทั้งสองข้าง เดี๋ยวทำให้ดูเร็วๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราป้ายไปป้ายให้ดูอีกที อ่า อันนี้ก็จากตรงด้านบนค่ะ เพราะว่าเราเราเคลียร์ขนด้านล่างแล้วใช่ไหม ก็ป้ายป้ายจากจุดที่ไม่มีขนนะ ลงมาโค้งลงมาเปิดตรงตรงตรงปลายแว็กเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันไปชนขนสะกิด ป้ายลงมาไม่ให้ชนแล้วก็สะกิด แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบค่ะ แล้วก็ดึงฟึด ดึงฟึดไปเลย อันนี้เก็บตรงแคมตรงด้านใน ชิดชิดชิดแก้มเข้าไปอีก แก้มใหญ่ ป้ายออกปุ๊บ แล้วก็ดึง ป้ายออกปุ๊บ นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ดึง ชิดแก้มเข้าไปอีก ป้ายฟึบ ป้ายขึ้น ดึงสวน แล้วก็เศษแว็กที่เหลือ แล้วก็มาป้ายจากตรงช่วงหัวหน่าวนะคะ แต่อย่าเอาไปชิดตรงตรงตรงใกล้ใกล้ตรงกลางเกินไปนะคะ เพราะว่าตรงจุดนั้น เนี่ยค่ะ จุดเนี้ยจะเป็นจุดเจ็บ ป้ายลง ป้ายลง แล้วก็รอให้เซ็ตตัว ดึงสวนหนึ่ง สอง ไปค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็ด้านในเราก็ป้ายขึ้นไป เพราะว่ามันเป็นขนขึ้นเนาะ แล้วก็ดึงลง นับหนึ่งถึงสิบ ดึงลง แล้วก็ป้ายจากหัวหน่าว อันเนี้ยต้องทำมือกันไว้นะคะ กันขนเอามือมากันขนไว้ ไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้ขนฝั่งนี้ไปรวมกับตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงรวมไปแล้วอ่ะ มันจะเจ็บ แล้วก็ป้ายลงมาฟึบ แล้วก็ดึง ดึงสวน อันนี้ป้ายลง ดึงสวน อันนี้ป้ายขึ้น ดึงสวน ก็เหลือคนสุดท้าย จุดนี้ ป้ายนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึง โอเค อย่าลืมนะ ก็คือกลับมาอีก กลับมาอีก เดี๋ยวขอเป็นแนวมาตรฐานเหมือนเดิม เดี๋ยวจะไปป้ายให้ดูอีกวิดีโออีกอันนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ขอเป็นแบบเป็นทฤษฎีทั่วไปก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ คือสาวๆจะมีปัญหาการป้ายตรงแถวๆนี้มากกว่า ตรงช่วงแก้มเล็กแก้มใหญ่ช่วงผิวบางอะค่ะ อันนี้ดูดูแพทเทิร์นขนไว้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าแล้วแต่ว่าเราจะป้ายหนึ่งถึงสอง สอง สาม สี่ ห้าเรียงลำดับการป้ายยังไงก็ได้ แต่ว่าขอให้ป้ายตามขนจุดสิ้นสุดของการป้ายให้เป็นจุดที่มันไม่มีขนนะคะ แล้วก็สะกิดแว็กไว้นับหนึ่งถึงสิบให้แว็กเซ็ตตัว แล้วก็ดึงอ่าแต่ว่าคือที่ช่างไกด์แบบง่ายๆนับหนึ่งถึงสิบเนี่ยนะคะ เพราะว่าเอ่อจะพูดว่าไงเดียมันมันขึ้นอยู่กับเราป้ายด้วยนะ อย่าป้ายบางเกินไป ถ้าป้ายบางเราแว็กมันจะขาด ถ้า ตัวอย่างแพดแว็กอะที่ที่ป้ายจะอยู่ในคลิปอื่นๆนะคะ ที่แบบแว็กรักแร้เอ่ยแว็ก ขาหรือแว็กแขนอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นแว็กร้อนแบบไม่ได้ใช้ผ้านะคะ นั่นแหละคือความหนาที่เราต้องการ แล้วก็ <coughs> แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบอันนั้นนะโอเค ทีนี้ถ้าเราเคลียร์ตรงช่วงช่วงแก้มเล็กแก้มใหญ่ได้แล้วอะค่ะ เออนั่นแหละลูกค้าก็คือสามารถที่จะแว็ก <coughs> ขอโทษค่ะ สาวๆก็สามารถที่จะแว็กตรงตรงช่วงหัวหนาวได้ จริงๆมันก็คนละวิธีกับคนละขั้นตอนกับที่ช่างแว็กนะ แต่ว่าก็คือเราหมายถึงว่าคนละขั้นตอนกับที่ช่างแว็กให้ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็คือเอาตรงแก้มเล็กแก้มใหญ่นี้ออกได้ก่อน แล้วก็ช่วงหัวหนาวนี่เป็นช่วงที่เก็บทำทำแว็กได้ง่าย ก็คือป้ายลงมาแล้วก็สะกิดแล้วก็ดึง แต่ประเด็นว่าต้องบอกว่าช่วงหัวหนาวอ่ะก็เป็นช่วงเจ็บสุดนะ โดยเฉพาะจุดนี้จะเป็นจุดที่ขนขึ้นถี่มาก ต้องระวังนะคะ ต้องป้ายแล้วก็ ตอนป้ายกดผิวให้แน่น ดึงผิวให้ แล้วก็สะกิดแว็ก แล้วตอนจะดึงกดผิวให้แน่นให้ให้ผิวตึงที่สุด แล้วก็ดึงให้เร็วที่สุด โดยการดึงเร็วนะคะ เราจะต้องดึงให้แนบกับผิวที่สุดเช่นกันค่ะ อ่ะโอเค ในส่วนของเอ่อทฤษฎีทั่วๆไปจบแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะที่จะป้ายป้ายเป็นตัวอย่างบนกระดาษให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ